เต็มรถแล้วพี่น้อง ซื้อของเนาะค่ะเนาะ ตุนอีกคือเก่าล่ะจ้า ตูนอาหารเนาะค่ะเนาะ กระดาษมื้อนี้มีกระดาษจ้า มื้อนี้มีกระดาษ ยายภาดาก็เลยเอา2แพ็คเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเขาบ่กำหนดดอกจ้าว่าจะเอาคนละจักแพ็คเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามา2แพ็ค ก็ตุนไว้เพื่อสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ สถานการณ์เยอรมันก็ยังย่ำแย่อยู่เนาะค่ะเนาะ คนป่วยเพิ่มขึ้นซุมื้อ คนตายก็เพิ่มขึ้นซุมื้อค่ะพี่น้อง ยังถูกกักบริเวณอยู่ ในช่วงถูกกักบริเวณอยู่เนาะจ้า ก็เลยตูนอาหารไว้เพื่อฉุกเฉินเนาะค่ะเนาะ ได้ซื้อแต่วันเสาร์ค่ะ วันธรรมดาพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน ก็ไปซื้อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ประเภทเนื้อก็พอมีอยู่จ้า เพราะว่ายายภาดาไปตอนบ่ายๆแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ว่างแหน่อยู่ค่ะ มื้อนี้ว่างแหน่ ก็บ่ถึงกับหมดแหมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพวกประเภทผักนี่สิหมดเดะเนาะจ้ะ เนื้อยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ ราคาก็ปกติจ้ะ ราคาก็ปกติเนาะค่ะเนาะ ก็ว่างๆอยู่จ้ะ เพราะว่าคนก็ตุนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้มันของก็ว่างแหน่อยู่เดะจ้ะ แต่ว่าช่วงบ่ายๆคนสิไปซื้อ คนสิไปตุนของแต่เช้าๆแล้วล่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีคนหลายเท่าใดค่ะ ห่างๆ ก็คือว่าเขาเจ้าก็ย้านเนาะค่ะเนาะ กับตอนนั่นน่ะ เขาเจ้าก็สิไปกักตุนไว้เนาะจ้ะเนาะ ต่างคนต่างตุนไว้เพื่อฉุกเฉินเนาะค่ะ เพราะว่าสถานการณ์ก็ยังบ่ทันได้ดีขึ้นจ้ะ คนห่างๆ มีคนน้อยๆจ้ะ มีคนน้อยๆ คนถึง10คน20คนซ้ำบ่ห้างนั่นเนาะค่ะ คนพ่อใหญ่เพิ่นก็เลือกของ ของก็ยังพอมีอยู่จ้ะ ก็ยังพอมีให้ตุนให้ซื้ออยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ยายภาดาก็ซื้อ ทุกอาทิตย์ก็ซื้อมาจนว่าเต็มพิกัดแล้วค่ะ เต็มรถเนาะค่ะเนาะ ก็หมดประมาณ100 เกือบ200 100กว่าออยเนาะค่ะเนาะ <coughs> ก็มีว่างอยู่จ้ะ เห็นบ่ ก็มีว่างน้อยๆเนาะค่ะ บ่ถึงกับหมดแหมจ้ะ บ่ถึงกับหมดเลย ก็ยังพอมีอยู่จ้ะ ของก็ว่างเป็นบางอย่างค่ะ แต่ประเภทผักนี่ค่ะ เบิ่ง ผักเนี่ย หมดเลยค่ะ ผัก เกลี้ยงเลยเนาะค่ะเนาะ เกลี้ยงเลยค่ะ เต็มรถเลยพุ่นค่ะ ได้ของเต็มรถเลยพี่น้อง ซื้อพุ่น พวกเนื้อนี่ก็ว่างแหน่ล่ะจ้ะ เพราะว่าคือซื้อตุนไว้นี่ก็ ซื้อตุนไว้ แล้วก็นั่นเนาะค่ะเนาะ แบบว่า อาทิตย์หนึ่ง ซื้อได้เที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ อาทิตย์หนึ่งซื้อของเที่ยหนึ่งเพราะว่าคันพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้วก็ บ่มีผู้ใดพาไปเนาะค่ะเนาะยายภาดาก็ขับรถ บ่มีใบขับขี่ค่ะอยู่นี่เนาะ เมืองนอกเพิ่นดีดีอย่างหนึ่งเห็นบ่ค่ะจะมีขีดเหลืองๆไว้ก็ประมาณเมตรกว่าๆเนาะค่ะเนาะ ต้องทำตามกฎจ้ะต้องทำตามกฎเพิ่น อันขีดเหลืองๆนั่นจ้ะเฮ็ดคืออยู่สนามบินล่ะจ้ะเพราะว่า ป้องกันโควิดเนาะค่ะเนาะต้องอยู่ห่างๆกันค่ะ ห่างกัน เมตรกว่าๆเนาะค่ะเนาะขีดเหลืองๆนี่ล่ะค่ะนี่ขีดเหลืองๆคือจั่งอยู่สนามบินล่ะจ้ะทุกคนน่ะต้องทำตามกฎเขาเจ้าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ก็เอาของใส่ รางมันก็ไหลไปก็คืออยู่บ้านเราล่ะจ้ะก็เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า ยายภาดากับพ่อใหญ่ ดูค่ะ ของก็ว่าง ว่างเป็นบางอย่างจ้ะ เพราะว่าไปช่วงบ่ายๆแล้วจ้ะก็เลย ว่างแหน่เนาะค่ะเนาะก็บ่ถึงกับหมดจ้ะ ของเยอรมันก็ยัง พอมีได้ จับได้หยิบได้ซื้อได้หาอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง <coughs> คนก็บางตาเพราะว่าตอนบ่ายเนาะค่ะเนาะยามมื้อเช้าเขาเจ้าสิฟ้าวไปซื้อของเขาเจ้าย้านมันหมดเขาเจ้าไปตุนแต่เช้าๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ายายภาดานี่ไปช่วงบ่ายๆแล้วค่ะ บ่าย 3แล้วบ่าย 3บ่าย 3แล้วยายดาไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลย มีเท่าที่เห็นนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าก็ยังดียังมีอยู่เนาะค่ะเนาะยังมีพอได้ซื้อได้หาได้ จับได้บายอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ยังพอสิได้ไว้ถ้า กินอยู่จ้า ก็คือจั่งเห็นนี่ล่ะค่ะก็มาอัปเดตสถานการณ์เนาะค่ะเนาะว่าของอยู่ของกิน ก็มีแต่ผักหั้นล่ะค่ะอันหมดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักบ้านนี้สิแพงเดะค่ะแพงกว่าเนื้อพู้นเดะผัก ยายภาดาซื้อผักเต็มรถ หมดเป็นร้อยกว่าพู้นค่ะ เนื้อน่ะ แทบบ่ได้ซื้อเดะจ้ะเนื้อน่ะ ซื้อแต่ผักกับผลไม้กับเครื่องใช้ของสอยแค่นั้นล่ะจ้ะน่ะ ไข่เป็นพวกนมพวกหยัง เนาะค่ะเนาะกับของเป็นแฮมของพ่อใหญ่ เป็นเบคอน จั่งซี้ของพ่อใหญ่วันเนอร์เนาะค่ะเนาะ ของสามี เนื้อไก่เนื้อหมูบ่ได้ซื้อเลยเด้อค่ะหมดร้อยกว่าน่ะ จักว่าหมดนำหยังกระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะ ของเล็กๆน้อยๆล่ะค่ะมันหมดเนาะ แต่ก็ดี เมืองอื่นกระดาษทิชชู่บ่มีแต่ว่าเมืองยายภาดาอยู่มันบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะกระดาษทิชชู่ก็ยังมีแต่ว่าก็เพิ่งสิมีมื้อนี้ล่ะวะไปทุกอาทิตย์ก็บ่มีบ่ได้ดอกจ้ะ ไปทุกอาทิตย์ก็ บ่ได้เพราะว่ามันขาดตลาดเนาะค่ะเนาะ คนน่ะย้าน เป็นอั่น ตื่นตระหนกหั้นนะค่ะพากันเอาไปตุนไว้บ้านผู้ละบักหลายแพ็กเนาะค่ะเนาะก็เลยหมดเนาะค่ะเนาะเอากระดาษทิชชู่มาปานใด สิ่งที่สำคัญสำหรับเขาเจ้าคือกระดาษทิชชู่พะนะพวกฝรั่ง โอ๊ย ข้อยก็ละบ่แม่นเด้อ ของอยู่ของกินสำคัญกว่ากระดาษทิชชู่เอาน้ำล้างเอาก็ได้เนาะเขาเจ้าน่ะก็บ่เคยเฮ็ดคือบ้านเราล่ะเนาะค่ะเนาะ คนฝรั่ง ก็ <coughs> มาอัปเดตเนาะค่ะเนาะตูนอาหาร สถานการณ์บ้านเมือง ทั่วโลกจ้ะพี่น้อง โรคระบาดโรคห่าระบาดโควิดโคโรนา 19เนาะค่ะ รักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง ขอให้คุณ พระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่รอดตลอดปลอดภัยหมดซุผู้ซุคนทั่วโลกล่ะจ้ะ <coughs> รักษาสุขภาพให้อบอุ่นออกกำลังกายนอนให้เพียงพอเนาะค่ะเนาะ ต้านโควิด-19พี่น้อง สู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูค่ะนี่เบิ่งกระดาษถ่ายให้เบิ่งกระดาษทิชชู่ค่ะ กระดาษทิชชู่ยังมีอยู่จ้ะยังมีอยู่เนาะค่ะเนาะ ยายภาดาเอาสอง ยายภาดาเอาสองแพ็คเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ย้านมันบ่มีกระดาษเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายภาดาก็บ่เป็นหยังดอก พ่อใหญ่วันเนอร์นั่นติ บ่เคยใช้น้ำคือไทเราเนาะค่ะเนาะ เราละชินชาแล้วกับการใช้น้ำ
ก็เมืองนอกเขาเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเขาเจ้ามี
ก็สิมีให้เป็นขีดเหลืองๆจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ
ขีดเหลืองๆแบบว่า
สำหรับ
Abstand นะ แบบว่าให้ยืนห่างๆกัน
รณรงค์ให้ยืนห่างกันนะคะ
เนาะค่ะ ให้ยืนห่างกัน เมตรกว่าๆค่ะ เขาก็เฮ็ดขีดเหลืองๆไว้ เมืองนอกดีอย่างหนึ่งต้องทำตามกฎเขาเนาะค่ะเนาะ บ่คือเมืองไทยเดะค่ะ เมืองนอกต้องทำตามกฎเขาเจ้าเข้มแข็ง กฎหมายเขาเจ้าเข้มแข็งเนาะ เขาเจ้าขีด เอาขีดเหลืองๆ เอากระดาษเหลืองๆมาติดไว้คืออยู่ นำสนามบินนะจ้ะ ต้องทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด คันซั้นก็สิเอาโรคภัยไข้เจ็บบ่อยู่เนาะ แต่ปานนี้ที่จริงแล้วเยอรมันน่ะมันติดเขตอิตาลีที่มันระบาดแรงแรงคืออยู่อิตาลีเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยแพร่กระจายเร็วค่ะ มันก็เลย ติดต่อ มันอยู่เขตติดต่อกันใกล้ๆกันนี่จ้ะ มันก็เลยอันนั้น มันก็เลยระบาด